มอบความคล่องตัวบวกความห่วงใยให้กับทีมงานภาคสนาม ด้วยกระเป๋าเป้ BP 113 กับโครงการ STAR ของมูลนิธิรักษ์ไทย หรือจะสานภารกิจเพื่อช่วยเหลือนักเรียนในความดูแลของมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทย ด้วยกระเป๋าเป้ BP 053 กระเป๋าสำเร็จรูปพร้อมสกรีนชื่อโครงการ รุ่น BP 113 นี้ ตัวกระเป๋าสูง 16.5 นิ้ว ยาว 12 นิ้ว ก้นและข้างกว้าง 4.5 นิ้วใบใหญ่ ปรับสายเป้กระชับรองรับทุกพื้นที่ปฏิบัติงาน ส่วนกระเป๋าเป้ BP 053 ใบโต มีช่องใส่โน้ตบุ๊กด้านใน ตัวกระเป๋าสูง 18 นิ้ว ยาว 12 นิ้ว ก้นและข้าง 5.5 นิ้ว ซิปฟันใหญ่พร้อมลุย เหมาะกับนักเรียนและผู้ใหญ่ เพราะใส่ของได้เยอะมาก เพื่อบทบาทที่สำคัญของมูลนิธิ กระเป๋าสร้างกำลังใจทั้งเจ้าหน้าที่อาสาผู้ปฏิบัติงาน หรือมอบรอยยิ้มกับผู้ที่ได้รับเช่นกัน มูลนิธิโครงการเพื่อสังคม งานจิตอาสา องค์กรหรือเครือข่ายอื่นๆ สนใจกระเป๋าสำหรับงานกิจกรรมต่างๆ สามารถติดต่อทีมงานที่พิกัดท้ายคลิปได้เลยค่ะ